สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำตัว Stepping Motor พร้อมชุดไดร์ในรุ่น UIM 57 Series นะครับ เป็นรุ่นที่มีขนาดโตกว่า UIM 42 นะครับ จะมีขนาดของตัวกว้างคูณยาวอยู่ที่ 57คูณ57มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ มีขนาดของแกนหมุนนะครับ เป็นแกนกลม diameter อยู่ที่ 6.3มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 19มิลลิเมตรนะครับ เป็น Stepping Motor ที่มีมาพร้อมกับชุดไดร์นะครับ ประกอบติดตั้งอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ยังคงใช้ชุดไดร์ในซีรีส์ UIM 2400X Series เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นชุดไดร์ที่เราสามารถเลือกการใช้งานได้มีรุ่น 2 แอมป์ 4 แอมป์และ 8 แอมป์นะครับสำหรับรุ่นที่นำมาประกอบคู่กับ UIM 57 ขณะนี้จะเป็นชุดไดร์ในรุ่น UIM 24004 นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการขับกระแสที่ 4 แอมป์พีคนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะรองรับการขับกระแสกับ Motor ชุดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วใช้กระแสต่อเฟสเพียงแค่ 2.8 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ตัว Motor ที่ใช้งานก็ยังคงเป็น Motor แบบไบโพล่านะครับ ซึ่งใช้สายสัญญาณ 4 เส้นนะครับอย่างนี้ รายละเอียดของการใช้งานชุดไดร์รวมถึงสัญญาณต่างๆ ให้ดูจากวิดีโอแนะนำ Stepping Motor ในรุ่น UIM 42 Series นะครับ